สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวันดาวคลิปนี้เราก็จะมาส่องความทุกข์ทรมานใจ ของศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณนะคะ ทำไมเขาถึงทุกข์ทรมานใจทำไมเขาถึงคิดร้ายกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรวจสอบพลังงานของคุณและเขานะคะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันเอ่ย ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ ลิบราราศีตุลธาตุลม มาราศีเมษราศีพิจิก จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสแอริสราศีเมษธาตุไฟ วัฒนามีนกรกฎพิจิก เนปจูนธาตุดินพฤษภกรมกรนะคะทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 1 13 7 24 17 21 2 และ 18 เรามาดูกันว่าคนคนนี้นะคะ ที่เขาเป็นศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณ เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ อยู่ดีๆ ก็มาเป็นศัตรูอยู่ดีๆก็มาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะ พลังงานของเขาคนนี้เป็นใคร เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะคะ The Magician พลังงานของ ผู้มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะ มีเซนส์มีญาณสัมผัสมีจิตสัมผัสแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบ เรียกว่ามีความผูกพันกันแน่ๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ รู้สึกว่าเขาส่อง ชีวิตของคุณเขาติดตามชีวิตของคุณ แต่เขาไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้เหมือน เฝ้าดูการทำงานของคุณ เฝ้าดูการใช้ชีวิตของคุณแล้วก็รู้สึกว่า อาจที่จะไม่ชอบ ในเรื่องของการทำงานของคุณก็ได้นะคะ The Emperor The Lover เป็นพลังงานของคนที่คลั่งไคล้หลงไหล นะในตัวของคุณอาจจะเป็นคู่รักอาจจะเป็นคู่รักในอดีต หรือว่าคนรักในอดีตนะคะ เขาเสียใจ เขาส่องเขาดูชีวิตของคุณคุณใช้ชีวิตที่อิสระคุณไม่สนใจเขา คุณไม่ได้พูดคุยกับเขาหรือว่าคุณไม่ได้อยู่กับเขาคุณไม่ได้เจอหน้าเขา นะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนก็ไปทำมาหากินนะต่างคนก็คือโฟกัสชีวิตของตัวเอง แต่ The Emperor คนนี้รู้สึกเหมือน อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เหมือนชอบคุณ การที่เขาส่องเขาดูชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวคุณเฉยมาก กับความรู้สึกที่มีต่อเขาเนาะ ศัตรูของคุณเหมือนเป็น คู่รักคนรักเลยอะ เหมือนเขาและคุณ มีความสัมผัสรับรู้ถึงการที่แบบ เป็นคนรักกันเป็นแฟนกัน นะคะหรือว่าพลังงานของศัตรูของคุณอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ที่เขาต้องการที่จะ แข่งขันเอาชนะคุณในเรื่องของรายได้ เขาเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงมีรายได้ มีคนรู้จักคุณมากมาย แล้วคุณใช้ชีวิตที่มีความสุขอะหรือว่าคุณประสบความสำเร็จคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนที่แบบไม่สนใจใครใครจะทำอะไรคุณใครจะพูดใครจะนินทาคุณคุณไม่สนใจ นะเป็นพลังงานของหัวหน้างาน นะคนที่ต้องการที่จะควบคุมคุณ หรือว่าใช้อำนาจของเขา มา บอกมาสั่งคุณอารมณ์นี้นะคะ เห็นสองพลังงานนะคะไม่ว่าศัตรูคนนี้ของคุณจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความทุกข์ทรมานในใจของเขาณตอนนี้เวลานี้ เขามีความทุกข์ทรมานใจเรื่องอะไรเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะศัตรูของคุณเนี่ย ศัตรูของคุณคนคนนี้ The Judgment นะคะเขา กำลังได้รับ กรรม ผลของการกระทำที่เขาเคยทำไว้ ครั้งในอดีตเหมือนถูกตัดสินลงโทษ นะให้ตัวของเขา ได้รับผลของ การกระทำที่เขาเคยทำ นะเหมือนอาจจะเป็นการสิ้นสุดในเรื่องของวิบากกรรมก็ได้นะคะมีการได้รับโอกาสใหม่ๆดีๆมีการได้รับ การช่วยเหลือ นะการ support การดูแลนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการหลุดพ้นจากความทุกข์ปัญหาต่างๆ เหมือนเขากำลังจะหลุดพ้น ในเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของปัญหา นะชีวิตของเขา นะคะกำลังที่จะได้รับโอกาสดีๆได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน นะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ งานที่เขาทำธุรกิจการงานที่เขาทำเขาเหนื่อยลำบากเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง แรงกายแรงใจของเขานะฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหามามากมายนะธุรกิจการงานที่เขาลงทุนลงแรงทำเนี่ย เหมือนเหนื่อยลำบากมากๆนะเขาทนทุกข์ทรมานนะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจณตอนนี้เวลานี้ ตัวของเขานะคะ เรียกได้ว่าเหมือนมีปัญหาในเรื่องการเงิน ในอดีตหรือว่าไม่มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ หรือว่าในสิ่งที่เขาเลือกก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งณตอนนี้เวลานี้เขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะว่า ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกสิ่งที่เขาเลือก มันไม่ใช่เส้นทางชีวิตของเขา เขากำลังที่จะ เปลี่ยนแปลงได้รับการเปลี่ยนแปลง ได้เริ่มต้นใหม่ได้ทำสิ่งใหม่ นะคะมันเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจละ ว่าจะทำแบบนี้ ว่าจะตัดจบสิ่งนี้หรือว่าจะเปลี่ยนแปลง นะการทำงานหรือว่าธุรกิจ หรือว่าความคิดที่เขาเหมือนกับว่าเขาเลือกแล้วมันไม่ใช่เส้นทางของเขา นะคะงานที่เขาทำ เขาจึงต้อง หลบ หรือว่าหลีกหนีปัญหาหรือว่าเดินออกจากปัญหาเหล่านั้น ตัดสินใจที่จะ เหมือนเดินออกจากปัญหาเหล่านั้นนะคะปัญหาในอดีตความทุกข์ในอดีต ความเจ็บปวด นะคะ ในสิ่งที่เขาเลือกเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุข หรือว่างานที่เขาทำมันไม่ได้ทำให้เขามีความมั่งคั่งประสบความสำเร็จร่ำรวย นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเขาอาจจะเหมือนกับลุ่มหลงไปชั่ววูบอะนะคะ หรือว่าคนที่เขาเลือกถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ศัตรูของคุณเนี่ยเหมือน เลือกทำ ในสิ่งที่เขา เหมือนสัมผัสรับรู้ได้ว่ามันไม่ใช่แล้วณตอนนี้เวลานี้ ความรักที่เขาเลือกคนที่เขาเลือก มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาควรที่จะเลือกเส้นทางใหม่ เขาควรจะทำสิ่งใหม่เขาควรที่จะ ทำงานใหม่ธุรกิจใหม่นะหรือว่าคนใหม่ควรจะเลือกคนใหม่ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำงานที่เขาทำ หรือว่าคนที่เขาเลือก มันไม่สามารถที่จะพัฒนา ไปต่อได้มากกว่านี้แม้จะมีความรักนะคะแม้จะมีความรู้สึกดีๆแต่เขารู้สึกเหมือน คนคนนี้ไม่ใช่แล้ว สิ่งนี้ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ความสุขของเขาแล้ว ซึ่งเขา เหมือน ทบทวน หรือว่า รับรู้ถึงความทุกข์ ความเสียใจมาตลอดเวลา นะคะมันเป็นเพียงแค่ ความลุ่มหลง หรือว่า มันเป็นเพียงแค่อดีตนะถ้าเขาคนนี้ ศัตรูของคุณคนนี้เหมือนกับธุรกิจการงานที่เขาทำเนี่ย เหมือนเขาทำมาทุกวันทุกวันนะจนถึงช่วงระยะเวลาอายุนะครึ่งค่อนชีวิตของเขา แล้วมันไม่ได้ทำให้เขาร่ำรวยประสบความสำเร็จเขาก็เพิ่งรู้ นะเขาก็อยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะไปทำงานที่แห่งใหม่ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์คู่รักคนรักของเขาที่เขาใช้ชีวิตคู่อยู่ ไป นะคะจนมาถึงทุกวันนี้เขาเพิ่งมารู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขเลยนะก็เลยทำให้เขาคิด แล้วก็เสียดายแล้วก็คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่นั่นเอง ตอนนี้พลังงานของศัตรูของคุณ เขามีความสับสน นะคะ มีในเรื่องของการที่แบบเหมือน ในหัวของเขาอะในความคิดของเขารู้สึกสับสน กับเส้นทางที่เขาเลือกกับสิ่งที่เขาเลือก เขารู้สึกว่า เขาควรที่จะ ตัดสินใจ จบอะไรบางอย่างนะคะเป็นการที่แบบเลือกอะไรที่มันเหมาะสมให้กับตัวเอง เลือกเริ่มต้นใหม่ นะคะเลือกเส้นทางใหม่เลือกความสุขใหม่ เลือกสิ่งใหม่ นะคะเหมือนกับว่าเขากำลังรออยู่นะคะกำลังเหมือนกับ เรียกว่าทบทวนอยู่หรือว่าตัดสินใจอยู่นะแต่ยังไงเขาก็เหมือนกับ รอช่วงโอกาส นะรอเวลาดีๆในการทำธุรกิจการงานการลงทุนหรือว่าการเลือกนะความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะศัตรูของคุณอาจจะเป็นคนรักที่เขาเคยปฏิเสธคุณ คนที่เขาไม่เลือกคุณคนที่เขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่น แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนอยากจะกลับมาเลือกคุณหรือว่าศัตรูของคุณอาจจะมีธุรกิจการงานที่ทำอยู่ นะหรือว่าเขาเคยทำงาน กับคุณ แล้วเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะ แข่งขันกับคุณได้อารมณ์นี้นะคะหรือว่าธุรกิจการงานที่เขาทำเนี่ย มันเหมือนกับ เขาทำไปเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็ได้ นะคะ คุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงานนะที่เป็นศัตรูของคุณแล้วเขารู้สึกว่าการกระทำของเขา ธุรกิจการงานที่เขาทำอยู่ณตอนนี้ เขาอยากจะแข่งขันกับคุณเขาอยากจะเหมือนกับว่า ทำหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันกับคุณอะนะแต่เขาก็ทำไม่ได้อย่างเช่น ถ้าคุณทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับโซเชียลแล้วมีชื่อเสียง แต่พอเขามาทำ เขากลับทำไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่มีชื่อเสียงหรือว่าไม่มีรายได้ หรือว่าศัตรูของคุณ ที่เขาเหมือนกับว่าเคยพูดเคยดูถูกคุณ ในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำ พอเขาลองมาทำดูแล้ว เขาก็ทำไม่ได้เหมือนคุณอีกนะคะ ศัตรูของคุณคือมาในรูปแบบของการที่ เขาดูถูกเหยียดหยามคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย คือในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของความเก่งความฉลาด มันมีความแตกต่างกันคุณทำได้แต่เขาทำไม่ได้ คุณมีความสุขได้ นะคุณประสบความสำเร็จได้แต่เขากลับ ทำไม่ได้อย่างคุณ นะนี่คือพลังงานของศัตรูของคุณหรือว่าคนที่เขาเคยดูถูกคุณในความรู้ความสามารถของคุณ นะคะแล้วเขาก็เหมือนกับว่า เหมือนมาแข่งขันกับคุณ ในธุรกิจการงานที่คุณทำแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้รับการยอมรับ เหมือนกันกับคุณนี่คือพลังงานของศัตรูของคุณนะที่เกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจ นะคะ ศัตรูของคุณ มีความทุกข์ทรมานใจ9คทา ธุรกิจการงานในอดีตนะคะ มันเหมือนกับว่าในอดีตเนี่ยเขาพอที่จะสามารถมีรายได้ แล้วก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมากๆเลย หรือว่าผู้คนสรรเสริญยกย่องเขา แต่ปัจจุบันนี้ ธุรกิจการงานที่เขาทำเหมือนเขาไม่ได้รับการยอมรับ เหมือนมันไปต่อไม่ได้ เหมือนมันไม่สามารถจะแข่งขันกับคุณได้ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เขารู้สึกว่ารายได้ที่เขาทำ หรือว่างานที่เขาทำ มันแค่ ทำให้ตัวของเขาเนี่ย เหมือนสามารถที่จะเหมือนมีรายได้เข้ามาแต่ไม่ได้ทำให้เขาร่ำรวยเหมือนคุณอะนะคะ คืออาจจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการทำงาน นะการได้รับการยอมรับจากธุรกิจการงานที่คุณและเขาทำแข่งกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานรูปแบบไหนนะแต่งานก็คือเหมือนกับว่าถ้าหาก คุณกับเขาเป็นหมอดูเหมือนกันทำงานโซเชียลเหมือนกัน เขาศัตรูของคุณคนนี้รู้สึกว่าคุณเนี่ย ดวงของคุณกำลังจะปัง ดวงของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงมากกว่าเขาแต่ส่วนตัวของเขา ชื่อเสียงของเขากำลังจะ drop ลงอารมณ์นี้นะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาเจอ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยคือไม่ว่า จะ มีชื่อเสียงหรือว่าประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานอะไร คุณคือทำด้วยใจรัก คุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องของชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จแต่มันมานะมันถึงช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จอะ มันถึงช่วงเวลาขาขึ้นของดวงของคุณอะนะคะก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอุ๊ยเขาแข่งกับคุณไม่ได้เนี่ย เขาแข่งความสำเร็จกับคุณไม่ได้เขาแข่งความรู้ความสามารถ ของคุณกับเขาไม่ได้เขาเครียด เขาเสียใจ นะที่เขาเหมือนกับถ้าหากเขาเป็นคนคนหนึ่งในการที่ติดตาม ผลงานของคุณชีวิตของคุณน่ะเขา ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ ในความอดทนในความขยันของคุณนะคะ ดูสิ สามดาบตรงนี้ สองคทาตรงนี้เหมือนเขาคิดว่าชีวิต ของเขากับของคุณคือแบบ รายได้หรือว่าความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดมันแตกต่างกันนะคะ การลงทุนการลงแรงมันแตกต่างกัน หรือว่านะการวางแผนธุรกิจการงานมันแตกต่างกัน ความเชี่ยวชาญ ความเก่งหรือว่าโอกาส นะการได้รับการสนับสนุน หรือว่านะคะ เหมือนกับมีบุญญาบารมีแตกต่างกันอารมณ์นี้เลยอะนะศัตรูของคุณเขามองว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล คุณเป็นคนขยันด้วย นอกจากคุณจะมีความรู้ความสามารถมีความอดทนนะมีความขยันนะเป็นคนชัดเจนเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนที่แบบเหมือนไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ย่อท้อ ต่อปัญหาต่างๆแล้วคุณยังเป็นคนที่แบบ เรียกว่าขยันมากๆนะคะเป็นคนที่ตั้งใจมากๆก็เลยทำให้ตัวของคุณคือไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความร่ำรวยไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความสำเร็จแต่คุณนะคะมีกำลังใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยนะคะความจริงจังนั่นเองนะคะและศัตรูของคุณนะคะ เขาเกิดความทุกข์ทรมานใจเขากลัวอะไรในตัวคุณ สิ่งที่เขากลัวในตัวคุณนะขอไพ่5ใบ7ดาบ กลัวในเรื่องของความฉลาดกลัวในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณของคุณ กลัวในเรื่องของความเด็ดขาดความจริงจังของคุณนะคะความไม่ยอมแพ้ ความที่เหมือนกับว่า ตัวของคุณเนี่ย ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก แต่คุณกลับเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทำด้วยใจรักนะมอบความรู้สึกดีๆแล้วก็ ช่วยเหลือผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังนะคะ หรือว่าอาชีพการงานของคุณเนี่ยเป็นอาชีพที่เหมือนกับ ซื่อตรงซื่อสัตย์อะนะคะเป็นคนจริงจัง แม้สิ่งที่คุณได้ ทำมามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้มี ในเรื่องของ การ support ดูแลจากคนอื่น นะหรือว่ามีในเรื่องของ สำนักครูบาอาจารย์อะไรสนับสนุนนะแต่คุณก็เหมือนกับว่าทำธุรกิจการงานของคุณในรูปแบบของคุณเองความรู้ความสามารถคุณเองนี่คือสิ่งที่ศัตรูเขากลัวในตัวคุณมากๆนะคะ เขาชื่นชมในตัวคุณมากๆก็เลยทำให้เขาเกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจนะในสิ่งที่เขาทำกับคุณหรือว่าการดูถูกคุณการดูหมิ่นคุณนะคะการดูถูกความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองนะคะนี่คือความทุกข์ของศัตรูของคุณ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ